สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ผู้ที่สนใจในไพ่ยิปซีทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาเปิดไพ่ยิปซีนะคะ ในช่วงนี้นะคะทุกคนก็กำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับสงครามรัสเซียและประเทศยูเครนกันอยู่นะคะว่าจะทำการรบกันหรือไม่นะคะ ค่ะวันนี้แม่หมออ้อยนะคะก็จะมาเปิดไพ่ดูนะคะว่าทั้งสองประเทศนะคะ จะมีการสู้รบกันไหมนะคะ บางทีคนทั่วโลกนะคะก็วิตกกังวลกันนะคะ ว่าจะมีสงครามเกิดขึ้นไหมนะคะ ระหว่างสองประเทศนะคะ จะมีการสู้รบกัน ระหว่างประเทศหรือไม่นะคะ แม่หมออ้อยก็หยิบไพ่มานะคะ3ใบนะคะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นไพ่นะคะ5ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้านี้นะคะก็หมายถึงการสู้รบกันอยู่แล้วนะคะ แต่อาจจะเป็นการสู้รบกันภายในบ้าน ภายในประเทศนะคะ ยังไม่รุนแรงจนถึงขั้นที่ว่าจะทำสงครามอย่างรุนแรงนะคะ คือสงครามที่หนักอะค่ะ คือมีการสู้รบกันภายในประเทศภายในบ้านของเขานะคะ แต่ว่าขึ้นไพ่สีไม้เท้าด้วยนะคะ ก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าพูดคุยนะคะ ด้วยสันติวิธีเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ระหว่างสองประเทศนะคะ รัสเซียและประเทศยูเครนก็มีความเครียดอยู่นะคะ มีความตึงเครียดอยู่นะคะ เพราะว่ามีการสู้รบกันภายในเกิดขึ้นอยู่นะคะ เพราะว่ายังหาข้อตกลงกันยังไม่ได้นะคะ แต่จะถึงขั้นที่จะวางระเบิดปรมาณูกันไหมนะคะ ในภายอนาคตข้างหน้านะคะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะ ถึงขั้นแค่ว่าสู้รบกันภายในประเทศนะคะ ต้องหากลวิธีพูดคุยกันนะคะ ประนีประนอมกันให้ได้นะคะ ถึงจะไม่เกิดสงครามโลกนะคะ ค่ะวันนี้แม่หมออ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามขอบคุณค่ะ